เดินวนไปใน Siam Square One ฆ่าเวลานะคะ เป็นการออกกำลังกายก่อนกินบุฟเฟ่ต์
เออรับมอบ รับมอบ ก็อย่าโบกมือ
น้องหักมาถูกหักมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเหลือตรง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เก้อยู่ที่สยามนะคะ มีนัดกินข้าวกับเพื่อน แล้วก็มีของขวัญมาให้เพื่อนด้วย เพราะว่าไม่ได้ไปงานแต่งเพื่อนก็เลยไถ่โทษนะคะ เดี๋ยววันนี้ เก้จะไปร้าน Burn Wine กันค่ะ บุฟเฟ่ซีฟู้ดอยู่ไกล ตั้งอยู่ใจกลางสยามเลย อยากกินอ่ะ อยากกินมาก ก็เลยนัดเพื่อนร้านนี้ เดินวนไปใน Siam Square One ฆ่าเวลานะคะ เป็นการออกกำลังกายก่อนกินบุฟเฟ่ต์เราว่าอยู่ชั้นห้าแน่เลยอ่ะ มาถึงร้านแล้วเบิร์นวาน เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน นี่เลยบุฟเฟ่ซีฟู้ดไม่ต้องปิ้งเองนะคะ เบิร์นวานคือเคยมาแล้วครั้งหนึ่งคือดีมากคือสดมาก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 ติดใจชอบแต่รอเพื่อนก่อนเนาะเพราะตอนนี้เพื่อนเพิ่งเลิกงาน งั้นมาดูเมนูคร่าวๆกันก่อนหน้าร้านรอเพื่อนนะคะ
เออพิซซ่าอันนี้มาเป็นชิ้นหรือว่ามาเป็นถาดเอาเป็นชิ้นนะคะโหลสั่งแล้วนะยูจะมีอะไรสั่งนี้อ่ะมาพอดีคือลุ้นมากนึกว่าจะไม่ได้แล้วอะโตแล้วนึกว่าจะไม่ได้โตแล้วอะหนึ่งร้อยนาทีนะคะสีหนึ่งร้อยนาทีเรียกแล้ว
อย่างแรกมอบของก่อนของมากมาย ไม่เป็นไร อันนี้คือแบบของขวัญเอาขอโทษแต่งที่ไม่ได้ไปงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยของ
เย้ มาเร็วมาแล้วหนึ่งจาน เอ้ย มาแล้วสองจาน
อ๋อ
นี่ไงข้าวผัดปู
เลิศ
จะบอกว่าน้ำจิ้มที่เนี่ย มันต้องปรุงเพิ่มหน่อยอ่ะ
มันจะได้แบบ
มาจอกมาจอกหวานซีฟู้ดอ่ะเออ
ใช่ไหมโอเค
น้องหักมาถูกหักมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเหลือตรงกระดองอ่ะ ที่เราต้องมาแงะเอาเองอ่ะ ก็ไม่ยากมั้ง
ก็คงโอเคแหละ
รักใครให้แกะปูแกะกุ้งให้ <laughs> เอาไม่เป็นไรจะบอกว่ารับเปิดรับสมัครคนแกะกุ้งแกะปูอ๋อสี่มีแล้ว
หมึกหมึกไม่แก่เลยใช่ไหม
โอเค แต่ไม่มาด้วยไม่ได้
วันนี้นางก็ทำงาน
ขอลอง
ต้องกินเลยไหม
กินได้เลย เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันจะมาเรื่อยๆกุ้งทอด กุ้งทอด อืม
พอไหมมาแล้ว
จะกินแล้วนะคะ
อืม เป็น
เอานี่เอาไหม
อะไรนะ
ขอข้าวก่อนเลยนะ
เออ
อืม ข้าวผัดปูคือดี อืม ไอ้หก ต่อไปพิซซ่า
ไม่รู้ว่า
อร่อยไหม เขาไม่มีมะเขือเทศด้วยนะ
กุ้งลองตุน มาการิต้า
ได้อยู่ใช่ไหม
แป้งกรอบ
แป้งบาง
อ่ะแป้งกรอบบาง บางจริง คือเขาก็มีถุงมือให้นะแต่ก็แบบต้องชิมน้ำจิ้มก่อน ว่าวันนี้โอเคไหม อืม วันนี้จัด
ไม่ได้ใช่ไหม
วันนี้จัดจาน แต่ก็ยังคงติดหวานเหมือนเดิม
ธรรมดา
เดี๋ยวก็ใส่ตอนแกะกุ้ง
ใช่ กินอย่างอื่นก่อน
ใช่
ปลาหมึกต้องเข้า
เราชอบตอนที่เขาอะแกะทุกเราทุกอย่างให้อะตรงหนวดอะ
รอ
เขาหาให้หมดแล้วอะ คือเราเป็นมนุษย์กินหมึกตรงหนวดเอ้ย
กินอย่างเดียวใช่ไหม
ตรงหนวดอะกินแต่ตรงหนวดอะไอ้ตรงที่เป็นกลมๆมันอะตรงนั้นตรงนั้นไม่กิน
อร่อย
หอยเชลล์อบเนย
ได้ใช่ไหม
อ่าฉันเอาเลยฝาหนึ่งเลย ปลาหมึก
ได้ปะ
อ่ะ หมึกชุบแป้งทอด
อร่อย
อร่อย
เอาเลย
นี่คือแบบถ้าวันนั้นไม่ได้แบบ ไม่ได้มีการผิดแผนนะก็คือจะไม่ได้เข้ามาร้านนี้เลย
เราจะไม่รู้เลยใช่ไหม
เรายกให้เป็น hidden gem กลางสยาม
แล้วมันต้องใช้สองมือ
อืม
มันแกะไม่ได้เอาเอาเข้าไป
เฮ้ย คือดีอ่ะ
คือกระเด็น
เปล่าคือมันออกมาอย่างนี้แหละ ดีกว่าร้านปิ้งย่างซีฟู้ดอีกอะ คือปูคือแบบ เดี๋ยวค่อยใส่ รู้เลยว่าสด
ชีวิต
ปูไม่เค็มด้วย
ใช่ใช่ไหม
ปูสดที่ไม่เค็มถ้าไปร้านปิ้งย่างอ่ะปูเนื้อปูมันจะเค็ม
เลิศมาก มันจะเค็มใช่
ใช่แล้วก็แบบ
แล้วแม่งก็ปิ้งยากด้วยแม่งก็ต้องมานั่ง
ใช่แล้วมันกว่าจะสุกด้วยเวลาก็จะหมดด้วย
ถูกต้อง
เอาทุบมาให้แล้วด้วย อันนี้คือสิ่งที่โหยหา
ใส่อะไรเสิร์ฟเป็นถังเป็นถังแล้วก็เทออกมา
ต้องลอง
มันไม่ค่อยมีบางตรงไงยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
อีกอันหนึ่งใส่ไม่ได้
เทแล้วก็ไปขอเข้ามา
ต้องใช้วิธีที่แบบเจ้าพนักงานในห้างสอนมามือแตะน้ำมือแตะมือแตะน้ำไง
อ๋อ
เออ เอามือแตะน้ำแข็งก่อนสักนิดหนึ่งแล้วก็มา มันก็เลยได้ กุ้งค่ะ ถ้าสั่งอะไรเพิ่มตรงนู้นโผย
ไปแป๊บนึงแบบ
บริการตัวเองอะไรอย่างเงี้ย รับสมัครคนแกะกุ้งนะคะ สองอัตรา ไม่หนึ่งนะคะสอง
ตาตอนนี้
เผื่อวันไหนไม่ว่างไง อืม
ได้มาก สดมาก เลิศมาก
คือไม่ต้องไปไกลถึง ไม่ต้องไปไกลถึงสมุทรปราการ ไม่ต้องไปไกลถึงมาเลย คือกุ้งอะไซส์ตัวมันก็กำลังมันกำลังดีมันไม่เล็ก ใหญ่เลยอะ
จริงๆมันต้องแบบจับ
เฮ้ย
ใช่ไหมมันทานอย่างนี้เลยอ่ะ
ฮะ ใช่
การกินอ่ะ ใช่ปะ
ใช่แล้ว คือ เราชอบตรงนี้แหละคือเขาทำความสะอาดทุกอย่างมาให้หมดแล้ว
มา
ต้องแกะยังไงก่อน
รสนะ ไม่รู้แกะได้แล้วกัน
เหลืออีกตัวหนึ่งไม่เป็นไร
งงมาก
อยากได้แบบนั้นบ้างอ่ะ
งงมากแม่ จริง ลอนลอน
เย้ รอบสอง ก็เลย อืม
ได้
ร้อน
คือเลิศ
ฮะ
คือเลิศใช่ไหมขอบคุณค่ะ
เหลือปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกที่รอคอย รอบสอง คือทุกอนูมีความเละ
กินจนตัวแตกไปเลย
ฮะ เอาเลย เราไม่ว่าแต่ว่า มีอะไรสั่งมาอีกปะไม่มีแล้ว
ไม่แล้วหมดแล้ว
สามสิบนาทีสุดท้ายเริ่มค่ะ ไม่อยากรู้มันคืออะไรอ่ะ
มันคือหมึกอ่ะ
หมึกอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เหมือนหมึกสายหมึกกระดองไม่น่ากวางเราไม่เคยเจอ
ใช่ฉันถามมันแกแกคือหมึกอะไรอย่างเงี้ย
หมึกสายอะมั้ง หมึกสายนะแก
แกแล้วแบบตัวเอง <laughs> ตัวเองคือหมึกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออถ้ามันตอบได้ฉันคงแบบหมึกอะไรก็ไม่รู้กินกินไปเถอะ
เออ
แต่ว่าถ้าคนมีภาระบ้านเราก็
ปัญหาก็หนักอยู่ไงมันก็เลยชิปมันก็เลยกลายเป็นว่าเออ ทำไงไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้อ่ะเดี๋ยวโบนัสก็ออกไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าก็มีลดหย่อนอยู่นี่เยอะอยู่นะ
อืม ก็ใช่
ของดิฉันคือลดลดลดทุกอย่างแล้วก็คือก็คือจ่ายเยอะกว่าจ่ายเยอะกว่าเงินได้
อืม ที่นี่มีให้ฉีดโบท็อกซ์อ่ะชั้นสี่ใช่
ที่เนี่ยเหรอ ไม่เราไม่ได้ฉีดที่นี่อ่ะ
มันก็ไม่ค่อยแบบอะไรขนาดนั้นนะไม่ค่อยเห็น
ใช่อันนี้เหรอ ไม่เหมือนโบท็อก
โบท็อกซ์มันให้ฉีดให้ตึงใช่ไหมแต่ว่าค่ากรามอ่ะมัน
เออ แฟต
อ่า fat
เราว่าเราใส่ไม่ได้อ่ะ
ทำไมตัวเล็กเหรอ
ใช่
นะมันก็ไม่ใช่วัยแล้วปะวะ
เราไว้หน้าเราได้อยู่ถึงอายุเราจำไม่ได้แต่หน้าเราได้ หน้าเรายังน้อยกว่าสามสิบ เออเนี่ย ใช่เลย ท่าดีด้วยอ่ะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาต้องกลับบ้านแล้ว ไปก่อนนะคะทุกคน บาย